ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในหน้า Theme Park นะคะ map Theme Park นะคะ ตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่ที่ร้าน Toast House กันอยู่ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า Toast House ของเราเนี่ย เล่นถึงเลเวลไหนแล้ว แต่สำหรับวันนี้เราไม่ได้มาเล่นร้าน Toast House ค่ะ เกม Cooking Adventure มีการอัปเดตร้านใหม่ อ่า อยากรู้ไหมเป็นร้านอะไร เห็นไหม เห็นไหม emart ยี่สิบสี่ อ่ะ มีอะไรเข้ามาใหม่ เหมือนเป็นสปอนเซอร์ใหม่ของเรานะคะ นี่ เห็นไหม มีตัวเหมือนกับ เอ่อ นักอวกาศนะคะ emart ยี่สิบสี่ นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าร้านเขาเป็นยังไง จะจึ้งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูร้านใหม่ของ Cooking Adventure ร้านล่าสุดกันเลย ไปยานไปกับยานอวกาศของเรานะคะ ไปเลยค่ะ อ่า มาแล้วปรบมือหน่อย นี่ นี่คือร้านใหม่ของเรานะคะ ร้านใหม่ของเราจะอยู่ใน map สุดท้ายนะคะ ก็คือ map นี้ map คาเฟ่นะคะ ร้านใหม่นี่เลยนะคะ เป็นยานอวกาศมาตั้งไว้เลยนะคะ มันน่าสนใจมาก ตอนแรกที่อัปเดตมาก็คือแบบมันจึ้งมากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก มาพร้อมยานอวกาศนะคะ เป็นร้านยานอวกาศ emart ยี่สิบสี่ นั่นเอง อ่ะ ร้านนี้นะคะ อ้างอิงจาก Grill House Grill House ก็คือเป็นร้านสเต็กร้านแรกนะคะ เขาจะให้เราเปิดฟรีเลยนะคะ ถ้าครบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดาวนะคะ เปิดฟรีทั้งหมดเลย เป็นร้านล่าสุดนะ ขอย้ำว่าเป็นร้านล่าสุด วันนี้เราพามาเปิดร้านล่าสุดของเกม Cooking Adventure กันนะคะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยร้านที่ ห้าสิบสอง แล้ว โอ้โห มี ห้าสิบสอง ร้านแล้ว อ่ะทุกคนตอนนี้ล่าสุดคือร้านที่ ห้าสิบสอง แล้วดูสิ ยังเหลือแบบร้านอีกเยอะแยะที่จะแบบต้องอัปเดตอ่ะ เนี่ย แล้วบริเวณตรงกลางตรงเนี้ยเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ต้องมีร้านเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากแน่ๆ ตอนมี ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แมป ขอให้มีแบบเป็น สิบ แมป ยี่สิบ แมป เพิ่มขึ้นเลยเนาะ โอเคไหม อ๋อ มี หก แมปสิ เป็นแมปเครื่องบินด้วยหนึ่งอัน แต่แมปเครื่องบินน่ะจะเป็นร้านเก่าที่เอาไปรีโนเวทใหม่ เพื่อเพิ่มความยาก เพิ่มความยากขึ้นนะนะคะ อ่า ไอ้ห้าแมปเนี่ยเป็นห้าแมปปกติเนาะ ขอให้เขาสร้างขึ้นมาเยอะๆเลย ให้เราเล่นกันสนุกสนานคลายเครียดนะคะ ก็ขอเปิดนะคะ วันนี้ขอพามาเปิดร้าน emart ยี่สิบสี่ หน่อย ดูกันว่าจะเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมเปิดนะคะ เดี๋ยวนับเข้าดาวไปพร้อมๆกันค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย เดี๋ยวเรามาเข้าดาวก่อนเลยกัน อ่ะ one two three เปิดแล้วนะ เปิดเลย รอโหลดหน่อยนะคะ เปิดแล้วร้านใหม่ เปิดร้านใหม่เลย โอเค พาฉลองร้านใหม่ อ่ะ ไปดูกันว่าเป็นร้านเกี่ยวกับอะไร emart ยี่สิบสี่ ร้านเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ไปดู อืม ร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอ คล้ายๆกับร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ อ๋อ เหมือนข้าวปั้นนะคะ เป็นข้าวปั้น อ๋อ เป็นเหมือนข้าวปั้นนะคะ เป็นร้านข้าวปั้น โห แต่จึ้งมากเลย ทำแบบเป็นยานอวกาศเลยนะคะ เป็นร้านข้าวปั้น เป็นร้านคล้ายๆกับ ข้าวห่อสาหร่ายประมาณนี้ไหม อ่า เป็นร้านข้าวปั้นนะคะ อ่า พามาชมแล้วนะ ร้านล่าสุดเป็นร้านข้าวปั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยเนาะ ลองเข้าไปเล่นด่านแรกนะว่ามันเล่นยากเล่นง่ายอย่างไรนะคะ เริ่มเลยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ลืมพาไปดูว่าน้องมามีชุดไหม อ่ะ เดี๋ยวเล่นอันนี้ไปก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ฉันจะทำวิธีการสอน Fry to four rice balls คืออะไร ข้าวปั้นค่ะ อ๋อ เตรียมข้าวปั้นนั่นเอง อ่าฮะ อ๋อ เป็นข้าวปั้นค่ะทุกคน อืม มาจากยานอวกาศเลยนะคะ เป็นร้านยานอวกาศนะคะ emart ยี่สิบสี่ <laughs> อืม สวยสวยสวย เป็นแบบ feel feel อวกาศ โหลดเล่นกันนะคะ เป็นร้านฟรีค่ะ เพียงแค่เปิดร้านแรกได้เนาะ มันก็ไอ้นี่ได้แล้วนะคะ มันก็เปิดเล่นได้แล้วนะคะ ร้านแรกเล่นง่ายค่ะ อัปเกรดให้สุดๆไปเลยร้านแรก สเต็กเฮาส์สนุกมาก เป็นร้านแรกที่เปิดมาโหลดเกมนี้จะต้องเล่นเลยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เปิดด่านต่อไปได้เนาะ อันนี้เป็นร้านล่าสุดนะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะ ดูมาถึงตรงนี้เป็นร้านล่าสุดก็คือ emart ยี่สิบสี่ เป็นร้านเกี่ยวกับข้าวปั้นญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ไม่ ไม่มั่นใจว่าเกาหลีอะ หรือเป็นข้าวปั้นเกาหลีนะ อันนี้น่าจะเป็นสปอนเซอร์เขานะคะ ด่านแรกไม่ยาก สามดาวแน่นอน โอเค อ่า วันนี้นะคะ พามาดูร้าน emart ยี่สิบสี่ คือเป็นร้านล่าสุดนะคะ ที่เขาอัปเดตขึ้นมาใน Cooking Adventure นะคะ วันนี้ก็ขอเปิดแค่หนึ่งด่านพอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ก็เป็นแบบธรรมดาเนี่ยแหละ เป็น เป็น เอ่อ ห้องครัวแบบธรรมดา มีการอัปเกรดข้าว เต้าหู้เนี่ย คารา คาราอาเกะ อ้อ ไก่ทอดประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเล่นถึงด่านสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว ห้า ห้าสิบห้าไหม ดูซิว่า ห้าสิบห้า ด่านไหม ห้าสิบห้า ด่านเหมือนทุกๆด่านที่ผ่านมาไหม คือ แมปนี้เราเพิ่งเปิดเล่นร้านแรก โอเค ห้าสิบห้า ด่านนะคะ มันน่าเปิดไง มันจึ้ง มันจึ้ง เป็นแบบยานอวกาศอะ เออ มัน มันมีอะไรอยู่ในนั้นนะ อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ เรามาดูกันต่อว่าจะเล่นยากเล่นง่ายขนาดไหน เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับร้าน emart ยี่สิบสี่ ของเรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะ ขอลากันไปใน map ใน map นี้เลยนะคะ map คาเฟ่นี้นะคะ เอ่อ ถ้ามีการอัปเดตเกมใหม่หรือเล่นถึงเลเวลสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปวิดีโอให้ตามเคยนะ เรายังติดร้าน French Restaurant อยู่ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ French Restaurant อะ กลับไปก็ได้ เอ่อ ร้าน นี่ ร้าน Toast House นะคะ เราต้องเล่น Toast House ให้จบก่อนนะคะ ตามเส้นทางของเรา แล้วก็ไปเล่น emart ยี่สิบสี่ กันให้จบเนาะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะคะ อ่านของทุกคนค่ะ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าเกิดคลิปเราดี คลิปเรานะคะ เป็นคลิปเล่นเกม Cooking Adventure สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะนะคะ มีตั้งแต่ร้านมาเลเซียเนาะ ร้านมาเลเซีย restaurant เอ่อ คลิปแรกจะเป็นร้าน จะเป็นร้านอาหารเกาหลีอะค่ะ อ่า นั่นแหละคลิปแรก อ๋อ โตโปกี ร้านแรกเป็นโตโปกีนะคะ ส่วนมานี่ละ เรากำลังเล่น map สี่ แล้วก็ map ห้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ อยากรู้วิธีการสะสมเพชรสะสมเงินสามารถสอบถามแล้วก็ติดต่อมาได้เลย โอเคนะคะ พร้อม พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับทุกๆคนนะคะ น้องๆพี่ๆคนไหนที่ ที่อยากเล่นนานๆ แล้วก็คือเกมเนี้ยเล่นมานานแล้วอะ ประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วนะคะ มันเป็นเกมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเกมที่เราไม่ต้องไปซีเรียสนะ เล่นแล้วไม่ต้องเครียดเลย คลายเครียด ถ้าเล่นไม่ได้ก็แค่กดออก ไม่ต้องเล่นมัน ไปเล่นวันต่อไปนะคะ เล่นเกมให้มันสนุกเนาะ อย่าเล่นให้มันเครียดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า คอยติดตามนะว่าเราจะมาอัพวิดีโอเกี่ยวกับอะไร เป็นร้านไหน คอยดูใน อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ